วันนี้ไปงานหนังสือมาก็คือจะมารีวิวว่าจะซื้ออะไรไปบ้าง จริงๆแบ่งออกเป็น3ร้านนี่อันนี้3บูธนะ แค่นี้แค่3บูธได้แค่นี้อ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ กูควรพักก่อน กูควรพอแค่นี้ บูธแรกก็จะเป็นบูธของ First Love ของนิตยสของแบบสำนักพิมพ์ First Love ได้มา8เล่ม ประมาณ 1,300 ประมาณแบบ 1,391 บาท ส่วนบูธที่2อ่ะ ก็คือจะเป็นนิตยสารบงกช ได้มา8เล่มเช่นกัน ก็คือเป็นเรื่องเดียวเลย เรื่องยาวๆ เรื่องบุปผา บุปผาอะไรวะ ลำนำบุปผา เขาบอกว่าเรื่องนี้สนุก แล้วแบบ ก็เลยแบบ เดี๋ยวจะมาลองอ่านดู สิริรวมไปเป็น 549 บาท ส่วนบูธที่3เป็นบูธ D12 อันนี้ก็คือแบบว่าความชอบส่วนตัว ก็คือเป็นอาทิตย์ละเล่ม ก็คือเราอะไปติดตามริวคนหนึ่งมาชื่ออาทิตย์ไทม์ซัมติงอะแล้วเขาอะจะทำสิ่งที่เรียกว่าโอมากาเสะคำหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจริงๆอะก็คือมันเป็นการที่ให้เขาอะเลือกหนังสือให้เราใช่ไหม แต่ว่ามันมี2โหมดก็คือโหมดแบบโอมากาเสะ1คำก็คือจะเลือกให้1เล่ม กับโอมากาเสะ4คำก็คือจะเลือกให้4เล่ม นี่ก็คือตอนแรกจะโอมากาเสะคำเดียว แต่ก็รู้สึกว่าเชี่ยไม่ได้ว่ะ มันต้อง4คำแล้วแหละ เพราะว่านานๆทีเราจะเจอพี่เขาแล้วก็ชอบพี่เขาอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ4คำไปเลย 1,200 บาท ก็ตกเล่มละ300 ก็เลยโอเค แล้วก็แบบรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดใจกับนิยายสืบสวนสอบสวนสักเท่าไหร่ แล้วพี่เขาอะชอบแบบว่าชอบรีวิวนิยายสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้เขาแบบว่าแบบป้ายยาให้หน่อยอะไรเงี้ย ก็คือ4เล่ม อ่ะเดี๋ยวมาบูธแรกก่อนก็คือบูธของ First Love First Love ก็คือเป็นแบบวายล้วนๆ4เล่ม แล้วไอเนี้ยมันจะลดประมาณ 10% ก็คือจะสมมติว่าเล่ม 180 ก็จะลดเหลือเล่มประมาณ 160 ก็เลยรู้สึกว่าซื้อดีกว่า เล่มแรกก็จะเป็นแบบ มันจะมีเล่มที่ไม่ลดก็คือเล่มใหม่ เล่มที่ใหม่เลยอะกับเล่มที่ลดแล้ว ก็คือเล่มเก่า อันนี้เป็นเล่มใหม่ไม่ลด แล้วก็อันนี้ก็เป็นเล่มใหม่เป็นเล่ม2พอเรามีเล่ม1แล้วก็คือไม่ลด ส่วนอีก5เล่ม เอ้ย ส่วนอีก6เล่มก็คือเป็นเล่มที่ลด 10% มาเล่มที่ไม่ลดก่อน เล่มที่ไม่ลดอะเล่มนี้ก็คือแบบคนขายคือป้ายยาหนักมาก คือแบบป้ายยาจนแบบอยากซื้อมาอ่านอะก็คือมันเป็นเล่ม เรื่องเนี้ยพล็อตมันจะประมาณว่าแบบสองคนเนี้ยมันทำงานบริษัทเดียวกัน แล้วพระเอกอะเป็นหัวหน้านายเอกเป็นลูกน้อง แล้วแบบสองคนเนี้ยก็คือไม่ค่อยถูกกันเว้ย แต่ว่านายเอกอะมีปัญหาเรื่องเงินอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาอะก็เหมือนประมาณว่า ต้องจับพลัดจับผลูอะต้องไปนอนกับพระเอกที่ห้องเดียวกันอะไรประมาณนี้นี่แหละแล้วก็แบบเหมือนกับนานๆไปก็คือแบบพระเอกนายเอกอะช่วยตัวเองแล้วก็แบบพระเอกเห็นพอดีก็เลยเอ็นดูนายเอกอะไรเงี้ยมันก็เลยไป ความสัมพันธ์ ต่อไปก็คือเดี๋ยวจะต้องมาอ่านอีกทีว่าเป็นยังไงแต่ว่าลายเส้นมันสวยมากเลยเมื่อกี้ลองแบบตอนอยู่ที่ร้านก็คือลองดูลายเส้นที่เขาเล่มตัวอย่างก็คือรู้สึกว่าแบบลายเส้นถูกจริตก็เลยซื้อมาส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่เราอ่านเล่มแรกมาแล้วก็คือ พระเอกอันเนี้ยนายเอกพระเอกอ่ะเป็นสัตวแพทย์ใช่ไหมแล้วนายเอกอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นแมวอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนกับประมาณว่านายเอกอ่ะก็เหมือนกับพระเอกก็เก็บพระเอกเก็บนายเอกมาเลี้ยงเพราะว่านายเอกเหมือนประมาณว่าแบบป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบนายเอกอ่ะเป็นคนที่แบบซึนๆอ่ะ ก็คือแบบต้องการอะไรก็ไม่ค่อยบอกอะไรเงี้ยแต่พระเอกเป็นแบบผู้ชายไทยหมามากก็คือน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยวก็มาอ่านตอน2แล้วก็อีก6เล่มก็คือต้องบอกว่า ซื้อมาเพราะรูปแล้วก็ซื้อมาเพราะนักเขียน เล่มที่ซื้อมาเพราะนักเขียนอ่ะก็คือเล่ม ก็คือ3เล่มนี้ คนเขียนจะเป็น2เล่มนี้คนเขียนก็จะเป็นมากิมาซากิ เห็นปะคนเขียนจะเป็นมากิมาซากิซึ่งไอคนเขียนเนี้ยเคยเขียนเล่มนี้เว้ย โอ้โหมันอยู่ไหนวะ เขาเคยเขียน2เล่มนี้ ซึ่งเป็นเล่มที่เราซื้อมาอ่านแล้วเล่มเนี้ยคือเราแบบให้3ดาวอ่ะคือแบบเราชอบมากลายเส้นก็สวยก็เลยรู้สึกว่าอยากตามแบบ ผู้เขียนคนนี้อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาอีก2เล่มก็คือเรื่องแวมไพร์อายุน้อยกว่าหนุ่มแม่ไม้ ผู้งดงามแล้วก็บาดแผลในอะไรวะในสวนจำลองอันนี้ก็คือยังไม่ได้อ่านเลยว่าเนื้อหาเป็นยังไงก็แต่ก็รู้สึกว่าเชื่อมือมากิมาสกิก็เลยแบบซื้อมา แล้วก็เล่มนี้2เล่มนี้เป็นเล่มต่อแล้วก็รู้สึกว่า มันดูมาโซดีก็เลยแบบว่า ลองอ่านสักหน่อยมันจะแนวแบบมาโซคิดนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่เป็นเล่มต่อที่เราเคยอ่านเหมือนกัน ก็คือเล่มแรกมันเป็นเล่มที่ประมาณว่า นายเอกอ่ะมันถูกส่งตัวไปหาพระเอกเพราะว่าพระเอกเป็นเทพแล้วก็แบบเหมือนส่งตัวไปสังเวยเทพอะไรประมาณเนี้ย จริงแล้วแต่คือทุกคนอ่ะคิดว่าพระเอกเป็นคนไม่ดีเป็นคนที่โหดอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะพระเอกแบบ nice มากแบบ น่ารักมากเป็นห่วงมากอะไรเงี้ยก็คือแบบจริงๆก็คืออยู่นายเอกอยู่กับพระเอกคือทุกอย่างดีมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบมาดูตอน2คือสองคนนี้ยังไม่ได้รักกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยมาดูตอน2ว่าเป็นยังไง แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มนี้ เห็นหน้าปกมันเป็น 4P ก็เลยอยากมาลองอ่าน นี่ก็คือยังไม่ได้อ่านเนื้อย่อเรื่องเล่าเรื่องย่ออะไรเลย ก็เลยอ่านเพราะว่ามัน 4P นี่คือ First Love ซึ่งของที่ได้จาก First Love ได้ประมาณ 4 อันน่ะ ก็คือมันเป็นเหมือนกับถ้าซื้อครบ 500อ่ะ มันจะได้โปสการ์ด แล้วก็ถ้าซื้อครบ 1,000 มันจะได้แบบอะไรโฮโลแกรมประมาณเนี้ย ก็ได้สิ่งนี้มา แล้วก็ อีกเล่มหนึ่งก็คือเป็นลำนำบุปผา นี่ก็ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อขนาดนั้นนะแต่แบบ พวกแบบเหมือนกับคนขายเขาก็ป้ายยามาว่าแบบเนื้อหามันประมาณว่าพระเอกกับนายเอกอ่ะมันอยู่ในสำนักแบบลำสำนักแบบสำนักลำหรืออะไรสักอย่างของญี่ปุ่นน่ะ แล้วพระเอกกับนายเอกมันไม่ถูกกันอะไรเงี้ยในตอนแรก แล้วก็จับพลัดจับผลูยังไงให้เขาแบบได้เจอกันอะไรสักอย่างแหละ แล้วเขาก็รักกันเรื่อยๆ แล้วตอนเนี้ยมันมีแบบ8เล่มแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ ตามซะหน่อย แล้วก็แบบมันเป็นเหมือนกับเป็นเล่มเป็นแบบเรื่องไฮไลท์ของนิตยสารบงกชด้วย ก็เลยรู้สึกว่าลองอ่านเปิดใจสักหน่อย แล้วก็ลายเส้นก็ดูแบบถูกจริตอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ลด 20% อันเนี้ยลด 20% แล้วก็อันเนี้ยลด 15% เพราะว่ามันเป็นเล่มใหม่ feel นั้น ส่วนอีกเซตหนึ่งเป็น 1,200 เพราะว่าเราสั่งโอมากาเสะ4คำใช่ป่ะ อันเนี้ยก็คือของอาทิตย์ละเล่มอยู่บูธ D12 ทุกคนไปดูกันได้ คือมันเลิศมาก คือชอบคอนเซปต์มาก ก็คือแบบจะหยิบหนังสือให้เรา โดยที่เราแบบเหมือนป้ายยาเราอะไรเงี้ย แล้วก็แบบให้เราไปกรอกใน Google Form ว่าแบบเราชอบหนังสือแนวไหน อยากได้หนังสือแนวไหน แบบสเปคเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็บอกไปว่าเราอะอยากได้หนังสือแนวสืบสวนสอบสวนอะ3เล่ม แล้วก็แนววรรณกรรมฮิวใจอีก1เล่ม สืบสวนสอบสวนขอเป็นแนว mass mass เป็นแนวที่แบบ อ่านง่ายเข้าใจง่ายไม่ค่อยงงแบบเป็นแบบ friendly กับคนที่เป็นมือใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็วรรณกรรมฮิวใจอะเราก็เลือกเป็นวรรณกรรมแบบ วรรณกรรมฮิวใจเราเลือกแบบแนวแบบว่าซึ้งๆ แนวแบบว่าไม่ดราม่าแต่ว่าซึ้งอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบน้ำตาไหลซึ้งใจนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบแนวโอบกอดตัวเองรักตัวเองอะไรประมาณนี้ มาดูกันว่าเขาแบบแนะนำเล่มไหนมา จริงๆเขาอะให้เช็คด้วยนะว่าแบบเอ้ยเล่มที่เขาแนะนำมาเราเคยอ่านหรือเปล่า แต่เราค่อนข้างที่จะเชื่อว่าเราไม่เคยอ่านแนวนี้เลย เราก็เลยแบบไม่ได้เช็ค เรามาดูกันนะคะว่าเราได้เล่มไหนบ้าง ก็คือเล่มแรกจะเป็น Midnight Library เฮ้ยนี่คือเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ไม่เคยอ่านเลยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแนววรรณกรรมฮิวใจ Midnight Library ไม่รู้เลยว่าเรื่องย่อเป็นไง แต่ว่าน่าจะแนวฮิวใจ เล่มแรก แล้วก็อีก3เล่มจะเป็นแนวสืบสวน หูเล่มนี้เคยเห็นเหมือนกัน แม้ของจริงว่ะ วาดภาพปริศนากับการตามหาฆาตกรนี่ก็เดี๋ยวจะลองอ่านเล่มนี้เล่มแรกเลย เพราะว่ามันเป็นเล่มที่เคยได้ยินที่สุดแล้วในนี้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นเล่ม Housemaid โอ้ย Housemaid ก็ดูน่าสนใจ อันนี้ก็คือเป็น best seller เหมือนกันมั้งนะ เออ นี่ไม่เคยได้ยินอะแต่แบบเชื่อใจเชื่อใจพี่อาทิตย์ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งอ๋อ นี่เคยเห็นพี่อาทิตย์รีวิว กลลวงซ่อนตาย อันนี้ก็ดูน่าอ่าน คือถ้าเป็นเราอะเราจะไม่เลือกเล่มนี้แน่ๆ เพราะว่าเราไม่ชอบหน้าปก แต่แบบ เออ คือเราจะไม่เลือกสองเล่มนี้แน่ๆ เพราะว่าเราไม่ชอบหน้าปก แต่ว่า Don't judge the book by its cover ค่ะ เราเชื่อใจพี่อาทิตย์ ก็ตกเล่มละประมาณ 300 บาท คือบางเล่มมัน 335 แต่เขาขายเล่มละแบบ 300อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเออคุ้ม ประมาณนี้ แล้วเขาก็แถมแบบที่คั่นหนังสืออะไรอย่างงี้มาให้ด้วย เลิศ ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ได้จากงานหนังสือ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ได้แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องห้ามใจอะเรายังไม่ได้ไปนิตยสารเซนชู แล้วก็ยังไม่ได้ไปนายอินเลย รู้สึกว่าถ้าไปแม่งน่าจะหมดกว่านี้ ก็คืออันเนี้ย First Love อะหมดไป1,300บงกชหมดไปประมาณ500อาทิตย์ละเล่มหมดไป1,200 1,200 1,300ก็2,000ก็3,000และ3,500หมดไปประมาณ3,500 3,600 บาท ประมาณนี้นะคะแพรม